สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover ไฟว์ฮันเดรด
และช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส นะครับ คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการจันทร์พันดาวในรอบ สองหมื่น บาทนะครับ ขอย้ำนะครับ อีกไม่กี่นาทีนี้เราจะทำการปิดโหวตนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคุณครูสุรพลให้พิมพ์หมายเลข สี่สิบเอ็ด ถ้าชื่นชอบพี่สุนทรให้พิมพ์หมายเลข สี่สิบสอง ชื่นชอบพี่อ้อยและน้องเบนเด้ให้พิมพ์หมายเลข สี่สิบเจ็ด นะครับ ช่วงนี้เป็นเรื่องราวของพี่อ้อยนะครับ เป็นสองแม่ลูกที่จะมาสู้ชีวิตร่วมกันไปชมเรื่องราวของพี่อ้อยและน้องเบนเด้พร้อมๆกันเลยครับ
ค่อยเป็นลานยาโม อยู่เมืองโคราชสุโขไม่ใหญ่โตแต่ก็พอตัว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อมาพรนะคะนามสกุลเทียนพุทธาค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าอ้อยนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ รับจ้างหักกระโพดนะคะ อยู่ที่อำเภอปากช่องโคราชนี่แหละค่ะ
พี่อ้อยเป็นโรคซึมเศร้ามาสี่ปีแล้วจ้าอาการนะคะซึมเศร้าจะเก็บตัวอยู่คนเดียวใครชวนคุยหัวเราะก็หัวเราะกับเขาไม่ได้หรอกค่ะสาเหตุที่พี่อ้อยเป็นโรคซึมเศร้านะคะเพราะว่าผัวทิ้งนี่แหละค่ะพอพี่อ้อยเครียดมากๆหัวใจก็เต้นเร็วขึ้นนะคะเร็วแล้วก็เหนื่อยหมอก็บอกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะไปวัดขึ้นหัวใจไม่รู้เรื่องแล้วมันเต้นไม่มีจังหวะแล้วหมอเขาระบุโรคมาเป็นโรคหัวใจรั่วจ้ะแล้วก็ได้ผ่าตัดมาเนี่ยจ้ะนี่คือลูกสาวของพี่อ้อยนะคะ
หนูชื่อเบนเด้ค่ะ
น้องเบนเน่นี่นะคะป่วยเป็นโรคโพงน้ำท่วมโพรงสมองตั้งแต่หกเดือนค่ะเกิดมาเขาเป็นโรคเด็กหัวโตนะคะทุกวันนี้คุณหมอผ่าตัดใส่สายยางให้นะคะต้องใส่ตลอดชีวิตค่ะสายยางที่อยู่ในท้องขดเอาไว้เยอะค่ะ
จริงจริงจังจริงใจแน่นอนต้องไปสาบานเสียก่อนต่อหน้ายาโม
ทุกวันนี้พี่เอากำลังใจมาจากไหน
คิดว่า ถ้าเราท้อมันยิ่งฆ่าตัวเอง
อืม
เพราะว่าเราท้อ
อืม
เรากำลังฆ่าลูกเราด้วยรักลูกอย่าท้อ
อืม เบนเด้คะ พี่ซีถามหน่อย วันนี้หนูมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหม
ขอให้แม่สู้ๆ
อืม
อย่าท้อ
อืม
หนูจะตั้งใจเรียนหนังสือ
อืม
ขอให้แม่อยู่กับหนูนานๆ
อืม
อย่าจากหนูไปไหน
ขอบคุณมากครับ ถ้าวันนี้ได้เงินหนึ่งล้านบาทไปพี่อ้อยจะทำอะไรบ้าง
ฉันจะซ่อมแซมบ้านให้มันอยู่สภาพเดิม
เออ
และฉันจะเก็บเอาไว้ให้ลูกได้เป็นการศึกษาเพราะเขาขยันเรียนเขาไม่อยากขาดโรงเรียนนะจ๊ะ
อืม
และฉันไว้เป็นค่ารถไปเอายาทุกๆเดือน
อืมน้องเบนเด้จ๋าอยากรู้ถ้าสมมติโตไปไปมีอาชีพเนี่ยเบนเด้อยากเป็นอะไร
คุณครูค่ะ เพราะว่า เวลาสอนคนอื่นแล้วให้คนอื่นเอา อนาคตของเขาอะกับการเรียนที่หนูสอนไปเอาไปใช้อนาคตข้างหน้าของเขาค่ะ
อืม ขอต้อนรับคุณอุมาพรเถียนพุทธาหรือพี่อ้อยและน้องเบนเด้หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเซียสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีพี่อ้อยและน้องเบนเด้นะครับอ่ะผมถามเรื่องสุขภาพก่อนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีผู้ใจบุญนะคะมาส่งยาให้กินมาท่านมาดูแลต้องได้จากจันทร์พันดาวที่ว่าเป็นสื่อมาเนี่ยค่ะเขาก็มียามาให้ทาน
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะขามีน้ำหนักขึ้นค่ะ
ครับ
รู้สึกว่ามันมันไม่เหมือนเก่านะหายใจเต็มปอดหายใจจากปกติเท่านี้ก็เต็มแล้วค่ะหายใจได้
ครับ
คิดว่าดีได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะถ้าทำดีดีมากกว่าเดิมเลยจ้ะ
ก็คือดีมากกว่าเดิมอ่านะฮะ บอกได้ไหมฮะว่าผู้ใจบุญคนนั้นคือใครครับ
คุณหมอปรเมศนะคะ
คุณหมอประเมศนั่นเองนะครับขอขอบคุณคุณหมอนะฮะ คุณผู้ชมครับ ออกตัวก่อนเลยว่าคุณหมอประเมศไม่ใช่คุณหมอประจำรายการจันทร์พันดาวนะครับแต่ว่าคุณหมอประเมศนั้นก็จะคอยมานะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันตลอดเลยทำมาโดยตลอดนะครับเห็นบอกว่าที่บ้านก่อนที่จะมานี่เห็นบอกว่าไม่ได้นอนเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เมื่อประมาณก่อนออกรายการสักสามวันมีพายุเข้าที่ช่องเจ็ดสีประกาศนะคะ
ครับ
นอนอยู่ก็ เอ๊ะทำไมมันเปียกก็เห็นฝนตกปล่อยๆค่ะเราก็ไปไม่ทันแล้วขึ้นไม่ได้มันผุเอาสังกะสีไปพาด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  พาดหลายๆหลายๆแผ่นอย่างนี้นะคะพาดเอาไว้ท่านี่
ครับ
เอาลูกขยับไปตรงที่มันไม่รั่ว แต่เราคอยนั่งดูจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกเราจะมันจะไหลไปโดนผ้าห่มหมดอย่างเงี้ยลูกจะเปียกจะหนาวเงี้ยเพราะว่าไหนจะหนาวไหนจะฝนจะตกอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ ครับ
ดูน้ำ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับจากในภาพนะครับบ้านของพี่อ้อยนะฮะหลังคาเนี่ยจะรั่วไปหมดแล้วนะครับกำแพงไม่ต้องพูดถึงไม่มีนะฮะ
จ้ะ ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ก็นอนกันอย่างนั้นเลยนะครับกับมุ้งนะครับไม่ใช่แค่นั้นเห็นบอกว่าช่วงหลังมาน้องเมเด้ปวดหัวบ่อยมาก
ค่ะ
ไปตรวจมาแล้วคุณหมอบอกว่า
ค่ะ
สายที่ ที่อยู่ในร่างกายน้องนะครับตอนนี้ตัน
ค่ะ
จึงทำเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องปวดหัว
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบ นี้คือนัดคุยกับคุณหมอเพื่อจะทำการผ่าตัดเปลี่ยนสาย
ผ่าตัดค่ะค่ะ
นะฮะ แล้วตอนนี้ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงประมาณเท่าไหร่ฮะทราบไหมครับ
ก็เรามีบัตรสามสิบบาทนะคะค่ะรักษาฟรีค่ะแต่แค่ไปแค่ค่าใช้จ่ายจากค่ารถค่าอะไรไปนั่นนะคะ
ครับ น้องเบเน่จ๋า
ค่ะ
วันนี้ในรอบ สองหมื่น นะ
ค่ะ
ถ้าชนะ ถ้าหนูได้ สองหมื่น จะเข้าสู่รอบ ห้าหมื่น ต่อไป
ค่ะ
หลังจากรอบ ห้าหมื่น จะเป็นรอบล้านแล้วมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมกำลังใจทุกอย่างที่คุณผู้ชมมอบให้มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
ค่ะ ก็ขอแรงใจที่พี่น้องทุกคนที่มานั่งดูหนูอยู่ ช่วยโหวตให้หนูด้วยนะคะ ถ้าหนูได้อยู่รอบสามอีกหนูจะมาขอบคุณทุกคนและทางรายการจันทร์พันดาวค่ะ
เบนเด้ เห็นบอกว่าวันนี้พิเศษสุดๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยหนูเห็นคุณแม่ร้องเพลงเนี่ยหนูเคยไปร้องเพลงที่ไหนไหม
ก็ไม่เคยเลยค่ะ เพิ่งเป็นวันนี้วันแรกค่ะ
ตั้งใจเลยใช่ไหม
ค่ะ
อยากตั้งใจอยากจะช่วยคุณแม่ร้อง
ค่ะ
วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ทางสายใหม่ค่ะ
ทางสายใหม่ผมเป็นกำลังใจให้สู้ๆเต็มที่นะลูกนะถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบและอยากเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้อยและน้องเมนเด้นะครับให้พิมพ์หมายเลข
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด และส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปด นะครับพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
ก้าวไป สู่โลกกว้างแม้จะไม่รู้ทาง เราก็จะก้าวไป แม้ถนนสายนี้เป็นทางสายใหม่ ไม่รู้สิ้นสุดตรงไหน เราก็จะก้าวเดิน
ก้าวเดินเผชิญโชคชะตา หากหน้าดีกว่าทุกความยับเยิน ไม่อยากเห็นภาพที่เขากำลังเพลิดเพลิน ไม่อยา กเผชิญ เจ้าสาวที่ไม่ใช่เรา กรรมมาเกยต้องเลยจากจอง ขอ ลาก่อนลาแล้ว แฟนเก่า เกิดมาจน เขาไม่สนใจ เรา อยู่กับความว่างเปล่า ขาดคนเขา เห็นใจ
ก้าวไกลสู่ทางเบื้องหน้า แล้วแต่โชคชะตา นั้นจะพา เราไป ไม่ขออยู่ อยู่ก็ อายขอเดินทางสายใหม่ เป็นตายไม่ขอย้อน คืน
พี่แคทครับเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้มีความสุขค่ะ ที่เห็นแม่ลูก ซึ่งลูกนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่พูดจาฉะฉาน เฉลียวฉลาด คุณแม่มีบุญมากๆเลยนะคะ ที่ได้ลูกที่น่ารักแบบนี้ และมีความกตัญญู รักแม่มากๆนะคะ น้องเบนเด้
ค่ะ
ค่ะ ในเรื่องการร้องเนี่ย ก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าพี่อ้อยอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะ อาจจะนอนน้อยไปนิดนึงอ่า ในการร้องเสียงสูงก็อาจจะดันไม่ค่อยถึงเนาะ ให้กำลังใจกับน้องเบนเด้แล้วก็คุณแม่อ้อยนะคะ เบอร์ สี่สิบเจ็ด พี่อ้อยและน้องเบนเด้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่แคทครับ มาที่ฝั่งพี่เคลลี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ
คุณอ้อยนี่โชคดีนะครับ มีลูกที่น่ารักและรู้จักรักคุณแม่ขนาดนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ อยากให้ทุกคนทางบ้านเป็นกำลังใจให้คุณอ้อยและก็น้องเบนเด้เนี่ยนะครับ หมายเลข สี่สิบเจ็ด นะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เคลลี่ครับ เชิญพี่ไฮายครับ
ค่ะน้องเบนเด้ก็ร้องเพลง ได้เพราะเลยทีเดียวนะลูกนะนี่ขนาดร้องครั้งแรกนะเสียงดีซะด้วย คุณตาชมว่าโอ้โอ้ร้องดีร้องดี
ตา คุณพี่ยง
อ๋อคุณ
พี่พอแล้วจะตาอะไรอ่ะ
ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮายครับ มาที่น้องกรีนครับเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็พี่อ้อยรู้ตัวไหมคะว่าว่ามีลูกสาวที่น่ารักมากอ่ะมันยิ่งกว่าทรัพย์สินมีค่าอันใดเลยคือน้องจะเป็นคนที่ตอบแทนพระคุณคุณแม่แน่นอนกินก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะห้ามลืมโหวตนะคะสำหรับสองแม่ลูกคู่นี้เลยหมายเลขสี่สิบเจ็ดค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องกรีนครับ
นี่ค่ะ
เชิญครับคุณตาครับ
ถึงคิวแล้วค่ะคุณตา
คุณตาก็คิดว่าอาจจะ จริงๆแล้วเนี่ยความผูกพันแม่ลูกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆคือความใกล้ชิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะวันนี้คุณอ้อยกับน้องเบนเด้เนี่ย มันเหมือนเนื้อเดียวกันนะฮะมันทำให้ความรู้สึก มีอะไรคล้ายๆกันแล้วก็มีสิ่งที่ดีเหมือนกันโดยเฉพาะวันนี้ร้องเพลงดีมาก น้องเบนเด้ ร้องเพลงได้เพราะมากรู้ไหมให้ทั้งสองคนโชคดีนะครับหมายเลขสี่สิบเจ็ดแฟนๆโหวตมาเยอะๆนะครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ยิ่งยงครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่นุ้ยครับ
ครับผมว่าวันนี้นะฮะทั้งคู่แม่ลูกนะครับพี่อ้อยแล้วก็น้องเบนเด้นะครับได้กำลังกายแล้วก็กำลังใจจากคุณผู้ชมแล้วก็ที่ห้องส่งเยอะมากแล้วแต่ว่ากำลังทรัพย์เนี่ย ยังจะต้องหากันอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ใครมีแบงค์พันสามใบไหมครับ
เดี๋ยวพี่ พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดิดิเดี๋ยวผมจะจัดการเอง
ครับ
ถึงไม่มากก็นวบมากด้วยน้ำใจ
ครับ
อันนี้เป็นเงินที่ผมแอบออมเอาไว้
เงินออมอย่างเดียว
นี่มีแต่เก็บออมไม่มีแอบออม
ไม่แอบแล้วพับรีบขนาดนี้ ซ่อนเมียมาเกือบทั้งชีวิต รับไปเลยครับน้องเบนเด้ครับ นี่ให้น้องให้น้องเก็บมาเลยลูกนะ ตั้งใจเรียนนะลูกนะตั้งใจเรียนนะครับ ครับผม ครับผม เป็นกำลังใจให้ครับเบอร์สิบเจ็ดครับโหวตกันมาครับ
ขอบคุณมากครับพี่นุ้ยครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับถ้าร่างกายเราป่วย คุณหมอนั้นก็สามารถจ่ายยารักษาให้ได้แต่ถ้าใจเราป่วยล่ะครับ ต้องใช้ความรักในการรักษาเท่านั้นนี่คือความรักที่บริสุทธิ์ที่เขาช่วยกันดูแลรักษากันและกันเอาละครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมครับเป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณกฤษดาเวียงนนท์นะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเขียนเข้ามาว่าความทุกข์ยากลำบากใดในชีวิต ย่อมพ่ายจิตที่คิดสู้มิรู้ถอย สู้คำเดียวจะสมหวังดังรอคอย ทุกนับร้อยก็พลอยพังสมดังปองนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ และในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับกับสามศิลปินดาราของเราพี่นุ้ยน้องกรีนและพี่เคลลี่ครับขอบคุณครับ และอีกหนึ่งสาวสวยที่จะขาดไม่ได้เลยครับพิธีกรรับเชิญของเราพี่แคทริยามาลาศรีครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับขอย้ำอีกสักครั้งนะครับในรอบ สองหมื่น บาทนี้รีบโหวตกันมานะครับช่วงหน้าเราจะทำการปิดโหวตแล้วนะครับถ้าชื่นชอบคุณครูสุรพลนั้นให้พิมพ์หมายเลข สี่สิบเอ็ด ชื่นชอบคุณสุนทรนะครับหมายเลข สี่สิบสอง และพี่อ้อยและน้องเมนเด้นั้นให้พิมพ์หมายเลข สี่สิบเจ็ด นะครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาลุ้นกันครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
อยากได้เงินไปซ่อมบ้านเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกและรักษาตัวเองนะคะโหวตให้อ้อยและเบนเด้ด้วยนะคะเบอร์สี่สิบเจ็ดค่ะ